ความรู้สึกที่ฉันได้ผ่านเข้ารอบ มันบอกไม่ถูกเลยแม่คุณเอ้ยจริงๆ โอ้มันบอกบรรยายไม่ถูก วันนี้ฉันมาฝึกซ้อมนะฉันดีใจมากเลยได้เจอครูเทียมเป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันเลย
แต่ผมก็เห็นป้าชมร้องรอบออดิชั่น ผมคิดอยู่ในใจแล้วป้าต้องได้เข้าแน่นอน
ตอนนั้นฉันมามีแฟนฉันมาด้วย ครั้งนี้ฉันก็บอกว่ามันไม่เหมือนทุกครั้ง สามีของฉันเนี่ย นอนรออยู่ที่บ้าน ขณะที่ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ เขาตายแล้ว
นั่งประชุมกันก่อนพูดคุยกันก่อนแล้วป้าก็เราบอกว่า วันนี้ที่มาน่ะ สามีเพิ่งตาย ศพยังอยู่ที่วัด ก็ต้องให้ป้ากลับไป ดูสามีก่อน
พ่อจ๋า หนูจะทำมันดีที่สุดนะพ่อ พ่อคอยดูฉันนะ ฉันจะทำให้ดีจะอยู่กับลูก พ่อสบายใจพ่อไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะพ่อนะ ขอให้พ่อไปสวรรค์นะพ่อ เมื่อไม่เข้าใจกันก็อย่ารักกันเลยนะ เลิกคบกันดีกว่า เสียเวลาทำไม ทางรักมีให้เลือกเลือกมารักกันใหม่ ป่วยการรักกันไปใหญ่ คืนรักไป กลุ้มใจแน่นอน นี่เพิ่งเริ่มเป็นแฟนก็ยังแสนจะรำคาญพูดกับคนข้างบ้านยังผ่านทำงอน ดู เรื่องทำวูวามไม่ทันถามกันก่อนกลุ้ม ใจ ผู้ชายแสนงอน ตำบึงตำบอนเหมือนเด็กอ่อนมา เรี ยว รักกันให้เกียรติกันหน่อย ไม่ต้องคอยห่วงจนใจ เหี่ยว ถึงแฟนเสียคะแนนนิยม หมดอารมณ์ชวดชมเลย เชียว อย่ามองฉันเป็นเท้าวันเขียวชอบพันเกี่ยว ล้อเลี้ยวรำไป ถ้าต้องแต่งงานกันหม้อข้าวไม่ทันดำทะเลาะกันเช้า ค่ำจะทำ ยังไง ยามเมื่อมีคู่ผิด คิดจนนอนเป็นไข้ ปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนพังไป รักกันทำไม เมื่อไม่ให้ เกียรติกัน กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
ทำไมมันแก่หรือมันสาวขึ้นล่ะ
มันสาวขึ้น
พูดจริงเปล่าเนี่ย
จริงอะสิเมื่อกี้ว่าจะสะกิดดูแล้วน้องคนนี้ใครจะเรียกน้องแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เขาห้ามนะศีลห้านะ
อ๋อ
ใช่
เป็นไงฮะเคยแบบแต่งตัวทำผมสวยๆแบบนี้ไหม
ไม่เคยใส่ขนตาเลยเนี่ย
ครั้งแรกนะเนี่ย
โอ้หนักมาก
<laughs> ใส่ไปกี่ชั้นล่ะ
ชั้นเดียว
ชั้นเดียวยังหนักเลยนะ
จ้ะ
อ้าวสังเกตว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วก็เวลาร้องเพลงถ้าคุณสังเกตในแววตาเธอมีความสุขนะที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวบทเพลงลูกทุ่งให้เราได้ฟังกันนะฮะสุดท้ายนี้ครับพี่ชม
จ๋า
อยากจะมีอะไรบอกกับคนพิเศษ เชิญเลยครับ
พูดได้จริงๆนะ
พูดได้เลยพี่ ผมให้ตอนนี้สิทธิ์ของพี่เต็มที่เลย
ขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับพี่
พ่อแก้ว เมียมายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะพ่อ พ่อคงเห็นนะ แต่ฉันก็จะทำให้ดีที่สุด
ครับ
ฉันจะเป็นทั้งพ่อ ทั้งแม่ ทั้งเพื่อน เพื่อลูกชายของฉัน พ่อ ถ้าพ่อมากับฉันวันนี้ ยังไงก็พ่อขอให้กำลังใจฉันด้วยนะ พ่อไม่ต้องห่วงเมียกับลูกนะพ่อนะ พ่อขึ้นสวรรค์นิพพานไปเลยนะพ่อ ไม่ต้องห่วงเมียจะทำให้ดีที่สุดนะพ่อ
พวกเราก็เป็นกำลังใจให้พี่ชมด้วยนะครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับในระหว่างที่ ในช่วงที่ต้องมาทำการฝึกซ้อมกับคุณครูเทียมนะฮะ ก็บังเอิญแฟนของพี่ชมนะฮะ ก็ เสียชีวิต
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เธอเองก็โศกเศร้าเสียใจในครอบครัวก็ เสียใจนะครับพวกเราเองก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับที่ วันนี้เธอเองก็เดินต่อครับในการที่ทำฝันของตัวเธอเองให้สำเร็จฝันของเธอด้วยแล้วก็ทำเพื่อสามีและก็ครอบครัวด้วยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเธออีกสักครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับทีนี้มาฟังเสียงกรรมการของเราบ้างดีกว่า อาจารย์โนตเชิญครับ
คุณชมครับก่อนอื่นขอ
สวัสดีค่ะ
กราบหัวใจงามๆคุณชมก่อนนะฮะ คุณเป็นผู้หญิง ที่จิตใจงามแล้วก็แกร่ง คารวะตรงนี้จริงๆครับ ส่วนเรื่องการร้องเพลง เพลงนี้ มันยากตรงท่อนที่3คือท่อนแยกนะฮะมันต้องใช้เสียงสูงมากพลังสูงมากด้วยวัยและอายุอย่างคุณชมเนี่ย ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีเพียงแต่มันยืดไปพอยืดไปท้ายมันก็เลยเหี่ยวเหี่ยว ห้อยๆมันห้อยๆลงเพราะด้วยความยืดแต่ถามว่าทำดีไหม คือถ้าเต็ม10นะคุณก็อยู่ประมาณ7 ครึ่งของการทำครั้งนี้แต่ผลคะแนนมันไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียวนะครับกรรมการทั้ง4คนเป็นคนให้คะแนนและเอามารวมกันก็ขอให้คุณสมหวังผมเป็นกำลังใจให้คุณชมนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์โน้ตนะครับเชิญพี่สุนารีครับ
เพลงนี้ถือว่าพี่ชมเลือกเพลงที่ น่าสนใจ แล้วก็เป็นเพลงที่ยากด้วย นะคะเพราะฉะนั้นคะแนนเลือกเพลงก็ได้ค่อนข้างเยอะอีกแหละ <laughs> นะคะปัญหาที่รู้สึกเพลงนี้เหมือนมีความรู้สึกว่าไปลดคีย์ให้มันต่ำลง พอต่ำลงเนี่ย ทุกอย่างมันจะยานหมดสัดส่วนของดนตรีมันก็จะต้องช้าลงด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้เหนื่อยไปหมดทั้งเพลงความกระชับมันไม่ค่อยมีแต่ถามว่าเพราะไหม เพราะค่ะพี่ชมทำดีมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่สุนารีนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับพี่ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนนะครับด้านนู้นเลยนะครับ